สวัสดีครับผมพบกับผม อีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องอาจารย์อาร์ตผ้ามวลนะครับผม มื้อนี้มาพ้อกันในคลิปนี้ครับผมเพราะว่ามีคนเขาขอมานะครับผมเป็นลายศรีโคตรบูรณ์นะครับผม โอเคครับผมจัดไปตามคำขอเลยนะครับผมอันดับแรกครับผมมาเบิ่งกันมาตั้งสายก่อนครับ A minor ครับผมมีลามีครับผม คำเบิ่งครับผมว่ามันตรงบ่ มาเบิ่งโน้ตตัวแรกนะครับผม อันนี้ <coughs> แล้วแต่คนสิทาบนะครับผมบ่ทาบก็ได้ โดโดมีเรมีโดเรมีลามีซอนเรมีโดลาโด มีนี่สิดีดผ่านสายนะครับผมดีดมีขึ้นนะครับผมโดโดมีเร โดมีมีสิดีดขึ้นนะครับผม สะบัดปิกขึ้นลงนะครับผมโดโดมีเรมีโดเรมีลามีซอนเรมีโดลาโด ไปวรรคต่อไปครับผม โดมีเรมีโดเรมีลามีซอน ลามีซอนมีเรมีซอนลา วันนี้ร่วมกันเบิ่งครับผม โดมีเรมีโดเรมีลามีซอนมีเรมีซอนลา เรนี่สิใช้วิธีการตบนะครับผม มีเรมีซอนลา วันนี้มาเบิ่งต่อไปครับผม โดลาซอนมีลาโดลาซอนมีลา โดเรโดลาโดซอนมีลา โดลาซอนมีลาโดซอนโดลาซอนมีเรมี ซาซาครับผม ลาโดลาซอนมีลาโดลาซอนมีลาโดเรโดลาโดซอนมีลาโดลาซอนมีลาโดซอนโดลาซอนมีเรมี เรนี่ตบเอานะครับผม วันนี้มาเบิ่งซาซาครับผมตั้งแต่หัวมาเลย ประมาณนี้ครับผม มาเบิ่งวรรคต่อไปครับผม โดมีแต๋ว ซอลมีแต๋ว โดมีแต๋ว ซอลมีแต๋ว โดมีแต๋ว เรโดโดน โดมีแต๋วนี่เฮ็ดจั่งใด โดมีแต๋วคือเร เรควบมีสายสองนะครับผม มี มีอยู่สายสองนะครับ โดมี ประมาณนี้ครับผม EP แรกเอาถึงตรงนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวสิต่อ EP 2 ให้นะครับผม ย้านงงนะครับผม ไปค่อยๆ ครับพี่น้อง ไปเทื่อละนิดนะครับผม เดี๋ยวมันก็ได้เองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม คันผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์หลายๆ นำด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนำไปเลยครับผม เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับผม สู้ๆ ครับผม เดี๋ยวก็ได้จักมื้อนะครับผม สำหรับคนที่หัดเล่นพิณใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม